สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาสัมภาษณ์หลวงพ่อเล็กปากหมานะครับ เป็นฉายาที่ญาติโยมตั้งมานะครับนี่วัดนี้มีขนาดกว้างขวางนะครับเดี๋ยวหลวงพ่อจะขับมอเตอร์ไซค์ที่ผมผมมาดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ เราก็จะมาสนทนาธรรมกับหลวงพ่อเล็ก ฉายาที่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ มาด้วย ปากล้วนๆเดี๋ยวเราจะไปเข้าไปคุยกับพระอาจารย์นะครับว่า สิ่งใหญ่ๆโตๆ หลวงพ่อสร้างไว้เพื่ออะไรกันนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้มาคนมาช่วงนี้ทำคลิปคนเดียวนะครับทางช่องเนี้ย ไม่มี ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่เยอะแยะนะครับ คือ ต้องตั้งกล้องเองนะครับ ตั้งเองถ่ายเองนะครับเสียงอาจจะไม่ดีมุมภาพอาจจะไม่ work เอาสาระไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปคุยกับหลวงพ่อเล็กปากหมานะครับว่า ฉายานี้ได้มาด้วยอะไรซ้ำกันเดิมนะครับผมไม่ได้ตั้งนะครับแล้วเราจะมาคุยกับหลวงพ่อว่า สิ่งใหญ่ๆโตๆทำไว้เพื่ออะไรครับ กราบนมัสการครับหลวงพ่อเล็กปากหมา
เจริญพรจ้ะ
หลวงพ่อผมเรียกอย่างนี้หลวงพ่อญาติโยมเขาโกรธหลวงพ่อไหม ลูกศิษย์หลวงพ่อที่ที่มา
ไม่ ไม่หรอกเป็นที่รู้กัน
ครับผม
เป็นที่รู้กันว่าเป็นอย่างนี้เป็นโดยปกติเขาฟังกันจนชินละอาตมาก็ชินหูละ <laughs> เนาะชินหูละ
สำหรับ เอฟ ซีที่ เอฟ ซี ที่ดูทางช่องนะครับ
อืม
คือหลวงพ่อฉายาหลวงพ่อเล็กปากหมานี่ต้องซ้ำหน่อยครับว่า คือมันอาจจะฟังขัดหูพระพุทธศาสนิกชน เอฟ ซี ของช่องนะ
อืมอืม
แต่ฉายานี้มาได้ยังไงพ่อ
เราพูดตรงๆพูดตรงๆและบางสิ่งที่เราพูดมันตรงกับสิ่งที่เราพูด
ครับ ครับ
เช่นทักเขาว่าเขาจะต้อง แขนหักขาหัก
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเขาจะต้องเคราะห์หามยามร้ายอะไรต่ออะไรพวกนี้
โอ้ ผมรู้แล้วไม่ใช่หลวงพ่อเล็กปากหมาหรอก
อืม
หลวงพ่อเล็กวาจาสิทธิ์
<laughs>
วะ ไอ้คำวาจาสิทธิ์นี่เขาเลยพอทักปุ๊บมันมันทักแล้วสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นเราก็บอกว่าหลวงพ่อเล็กปากหมาได้ฉายานี้มานานยังครับหลวงพ่อ
ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ได้ห้าปี
ครับ พรรษาที่ห้า
ปัญหาพรรษาที่ห้า
โอ้ได้ฉายานี้เลย
น่าได้ฉายานี้เลย
ครับผม
เพราะว่าพูดพูดตรงไปตรงมาพูดมันแล้วก็อะไรมันจะเกิดขึ้นก็ก็มันเหมือน ทีแรกก็อย่างที่โยมบอกอะทีแรกก็หมายมันมาว่าคนเขาก็บอกว่า อาจารย์เล็กวาจาสิทธิ์ อ่า
ตอนแรกตอนแรกฉายานี้ก่อน
อ่าตอนแรก อ่าตอนแรกนั้นพูดพูดพูดจริงอย่างนู้นงี้พอหนักเข้าหนักเข้าเราก็
ไอ้วาจาสิทธิ์นี้มันสิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์แล้วเขา เขาเขาเจ็บตัว
อืม เขาอ่าพอเสร็จแล้วก็หมายความว่า พอทีหลังพอเจออะไรไม่ดีเราก็เราก็ไปทักเขา ว่าเขาจะพบกับสิ่งไม่ดีแล้วเขาไปพบเขาก็เลยเรียกเราปากหมา
ครับผม
อืมถ้าเผื่อว่าเขาพบสิ่งดีๆเขาก็ว่าเราวาจาสิ ก็แค่นั้นเองมันก็มีบวกมีลบอ่ะ
ถ้าถ้าทักใครแล้วไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไปประสบอุบัติเหตุแขนหงขาหัก
อืมอืม
พระอาจารย์เล็กปากหมา
อ่าใช่
แต่ถ้าสุขถูกหวยรวยเบอร์หรือได้ได้ของดี
อ่าอ่า อ่า
โอ้ยหลวงพ่อเล็กวาจาสิทธิ์
อ่า
นี่
อย่างพอทีอย่างเข้ามาเขาบอกว่า อ่า หลวงพ่อ งวดนี้ออกอะไร
ครับ
บอกส้นตีนน่ะ เขาก็ไปดูเบอร์รองเท้าแล้วก็ไปซื้อ
เฮ้ย
ไว้กันกัน อย่างนี้เป็นต้น
หลวงพ่อบอกส้นตีนเลย
อ่าส้นตีนน่ะอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
เขาเขาคิดได้
เขาก็ไปดูเบอร์รองเท้า
เขาคิดได้
อ่า
สมมุติเบอร์รองเท้าเบอร์เก้ามีห้านิ้วเขาเอาเก้าห้า <laughs> นี่นะครับ
อ่าอาตมาใส่เบอร์สี่เจ็ดเงี้ย
อ่า
อ่าเขาก็ไปซื้อเจ็ดสี่เก้าเนี่ยเขาก็ไปซื้อ อ่าก็ถูกอะไรอย่างเงี้ยก็
แค่แค่แค่เราเราพูดว่าหลวงพ่อหลวงพ่อขอหวยหน่อย
อ่า อืม
หลวงพ่อบอกส้นตีนเขาไปตีถูก
อืม อ่าเขาไปตี
<laughs> นี่นะครับ
อย่างนี้เป็นต้น
เราจะมาคุยกับหลวงพ่อเล็กในประเด็นที่ว่า สิ่งใหญ่ๆโตๆที่เราเห็นอยู่ในวัดเนี่ยนะครับ
อืมศาลาไล่กว่า
ศาลาพื้นที่ไร่กว่า หลวงพ่อทำไว้ทำไมมีคนบอกว่าโหสิ่งใหญ่ๆโตๆเนี่ยมันเกินตัวอย่างงู้นอย่างนี้หลวงพ่อเอาตรงๆเลยไอ้สำหรับคนโลกสวยนะครับไม่ค่อยได้มาวัด ใหญ่ๆโตๆนี้หลวงพ่อสร้างไว้อยู่เองหรือยังไงครับ
เดิมทีเดียวเนี่ย มีศาลาอยู่นั้นอาตมาเรียกว่าศาลาปฐมยาน
ครับผม
คิดว่ายังไงยังไงก็ต่อไป เราก็อยู่กันคงไม่เกินเก้าลูกพระ
ครับผม
โยมมาทำบุญก็คงไม่เกินยี่สิบคน
ครับ
ก็เลยทำ ศาลาเอาไว้สำหรับอาสน์สงฆ์นั่งเนี่ยฉันข้าวได้วงหนึ่ง
ก็คือห้าหกรูปหรือเก้ารูป
ห้าหกรูปเก้ารูป
ครับผม
เสร็จแล้วมันไม่ใช่พระเริ่มสิบเจ็ดสิบแปดรูป
ครับ
โยมเริ่มห้าสิบหกสิบคน
ครับ
มาทำมันก็ล้น ล้นก็เลยมาสร้างศาลาหลังเนี้ย
ครับผม
ไปดูเขาศาลาไปดูศาลาเพื่อนวัดด้วยกันน่ะ
ครับ
อ่า เขาสร้างเขาบอกว่าสร้างศาลาไว้ ราคา สิบสองล้าน
ครับ
เราไปดูโอ้โหสิบสองล้าน น่าอิจฉาเนาะ
อ่า
ศาลาเราเนี่ยยังไม่พอจะนั่งแล้วหาเงินที่ไหน
ครับ
ก็แอบแอบ จ้างมอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูว่าวันธรรมดาเนี่ยศาลาสิบสองสิบสามล้านของเขาเนี่ยวันธรรมดามันมีอะไรทำอะไรทำอะไรบ้าง
มีคนเท่าไหร่ ครับ
ก็เห็นมีหมา ที่เรือนเก่าแก๊ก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 อยู่ใต้ถุนศาลาวันธรรมดา
อิจฉาอิจฉาพระพวก
อ่า
ว่าเฮ้ยสิบสองล้านมันต้องอลังการคนต้องเยอะแยะ
อ่าอ่า ก็กลับมา มาสร้างศาลาศาลาหลังเนี้ย
ครับ
เพราะว่าคนเยอะ สร้างศาลาหลังนี้ก็หมดไปประมาณแปดแสน
ครับ
สมัยนั้น หมดไปประมาณแปดแสนเฉพาะค่าของค่าแรงเราเราเราทำกันเอง
ครับ
อ่าได้ของเก่าจากโยมมาบ้างอะไรบ้างมาทำ
ครับ
พออยู่อยู่มาปั๊บ เริ่มเด็กเข้าค่ายมีกองทัพธรรมกองทัพไทย
อ่า
เด็กเข้าค่ายอยู่ถึงสี่ทุ่มอะยุงกัด
ครับ
สามทุ่มสี่ทุ่มยุงกัดก็เลยต้องทำกระจกมุ้งลวด
ครับ อย่างที่เราเห็นนะครับ
อ่าอย่างที่เห็น พอทำกระจกมุ้งลวดขึ้นมาปั๊บ เด็กเข้าค่ายร้อยคนในนั้นกลายเป็นกาปลากระป๋องแล้วก็
ครับ
ร้อน
ครับ
ก็เลยต้องมาเป็นศาลาหลังนี้
ศาลาหลังนี้ ขนาดไร่หนึ่งเลย
ไล่ครึ่ง
ขนาดไร่ครึ่ง
ไล่ครึ่ง ก็หมายความว่า ลูกศิษย์ถามก่อนว่าหลวงพ่อ จะวางแปลนยังไงคุยกันทางโทรศัพท์
ครับ
บอกนับ จากกลางถนนเข้ามาสิบห้าเมตรเป็นกำแพงและทำห้องน้ำทำห้องน้ำต่อจากห้องน้ำเท่าไหร่เราวัดออกไปให้ได้ร้อยแปดเมตร
ครับ ครับ
อ่า วัดออกไปให้ได้ร้อยแปดเมตรแล้วก็ทำแปลนเอาไว้
ครับ
สร้างสร้างศาลา
ครับ
อ่าสมัยนั้นก็มี ระดับคุณหญิง
ครับ
หลานชายเขาอย่าไปบอกถึงชื่อเลย
ครับ
หลานชายเข้ามาปฏิบัติธรรมที่นี่
ครับ
คุณหญิงก็นึกว่าหลานชายเนี่ยมาติดผู้หญิงตามมาถึงที่นี่
ตามมาจากว่ากะมาเล่นงาน
อ่าอ่า
เอา เอาพระมาว่าอ้าง
อ่าถือว่าเอานึกว่าหลานชายเอาพระมาอ้าง
ครับ
ตามมาถึงที่นี่มาเห็นว่าเราจะสร้างศาลา คุณหญิงก็เลยบอกว่าจะถวายห้าล้าน เดี๋ยวพรรษาเนี่ยจะใกล้เข้าพรรษาเนี่ยจะจะถวายห้าล้าน เราก็มีเงินอยู่สามแสน เลยรีบทำเลยรีบทำวางแปลนทำอะไรตอนสามแสนหมดตัว
ครับ ครับ
ก็จะเข้าพรรษาคุณหญิงก็เอา เอาเทียนพรรษามาถวาย
ครับ
เอาเสียนเทียนพรรษามาถวายแล้วก็จะถวายตังค์
ครับ
พอถวายเทียนพรรษาอาตมาก็ปากหมาอย่างว่า
หลวงพ่อเล็กปากหมาสมชื่อ
อ่าสมชื่อ ก็บอกว่าคุณหญิง จ่ายฉันห้าล้านแล้วมาสั่งฉันหันซ้ายหันขวาตามที่คุณหญิงต้องการไม่ได้นะ
อ่า
ฉันไม่ยอม
อ่า
คุณหญิงค้อนพับ จ่ายห้าพันเทียนพรรษากลับ
อ่า
แล้วก็ไม่จ่ายอีกเลย
อ่า
แต่ศาลามันก็เสร็จขึ้นมานะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เพราะปากหมา บอกว่าจะมาสั่งหลวงพ่อต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้
ทำไมหลวงพ่อพูดอย่างนั้นครับ คือ คือหลายวัดนะครับ ที่คนไปเป็นเจ้าภาพใหญ่แล้ว จะสั่งเจ้าอาวาส
ใช่
หลวงพ่อทำแบบนี้ หลวงพ่อทำแบบนี้
น่าต้องอย่างนี้อย่างนี้
ตามใจคนสร้าง แต่ไม่ได้ตามใจคนอยู่
ใช่ อ่า อาตมาก็เลยบอกว่าถ้าให้ฉันห้าล้านแล้วจับฉันหันซ้ายหันขวาอย่างที่คุณหญิงต้องการไม่ได้นะฉันไม่ยอม
อ่า ครับ
คุณหญิง
ห้า จากห้าล้านเป็นห้าพัน
ห้าพันแล้วก็ไปแล้วก็ไม่มาอีกเลยอ่าจนบัดนี้
จากเทียมพรรษาเอาของกลับเลย จนบัดนี้
อ่า
แต่ก็เสร็จ
แต่ก็เสร็จนะ
พระอาจารย์ไปบอกบุญหรือไปเสกหรือใช้คาถาบทไหนครับยิ่งปากหมาอยู่ด้วย
อืม
ตรงๆเลยมันจะได้เหรอครับตอนนั้น
ก็มีบริษัทบริษัทหนึ่งบริษัทเหล็กใหญ่โตแถว
พูดได้พูดได้
อยู่อยู่แถวแถว ถนนปู่เจ้าสมิงพราย
ใช่ครับผม
กำลังเป็นคดีความจะล้มละลาย
ครับ
มา หาแล้วก็มาดูหมอ
พระอาจารย์พระอาจารย์ดูหมอด้วยเหรอ
บอกว่า อ่าดูหมอ
นี่เดี๋ยวเราจะมาคุยดูหมอกับพระอาจารย์ด้วยนะพระพระหมอดู
อาตมาเลิกเลิกดูหมอมาเกือบยี่สิบปีละ
อ๋อแต่ก่อนนู้นดูหมอ
เขาก่อนดูหมอ
ยังไงครับพระอาจารย์
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาว่าตรงนี้ก่อน
ครับ
มาให้ดูหมอ แล้วว่าจะเขาก็บอกว่าถ้าอาจารย์ดูว่าคดีเนี้ยจะชนะความ ก็จะช่วยอาจารย์สร้างศาลา
จนเสร็จ
จนเสร็จ
อ่า
ถ้าไม่ ไม่ไม่ชนะ ก็ไม่ช่วยสร้าง
อืม
บาต้องไปเขาบริษัทเขาบริษัทเหล็กที่ ถนนปู่เจ้าสมิงพรายแต่มาดูเสร็จเรียบร้อยจับยามสามตาอะไรดูเสร็จเรียบร้อย
ตามตำรา
ตามตำราอาตมาบอกว่าแพ้คดี พอแพ้คดีอาตมาก็คว้าย่ามจะออกเขาบอกเดี๋ยวก่อนก่อนอาจารย์ หลวงพ่อทำไมก็ผมบอกแล้วถ้าชนะคดีจะช่วยถ้าแพ้แล้วไม่ช่วยทำไมหลวงพ่อบอกแพ้เอ้าถ้าบอกว่าชนะแต่ว่ามันแพ้แล้วก็อาตมาก็แย่แล้วสิ
อ่า
อ่าไม่ไม่ได้
บอกแพ้เลย
อ่าบอกบอกคดีนี้แพ้อยู่แล้ว
ครับผม
อ่า เขาก็เลยบอกว่า แล้วมีทางแก้ให้ชนะไหมอ่าอันนี้ควรถาม
อ่า
ก็นั่งต่อแล้วก็บอกวิธีการเขาว่าทำไงถึงจะชนะ
<laughs> อ่า ครับ
อืมแล้วเขาก็เริ่ม เขามาได้ครึ่งทางเขาเห็นทางชนะเขาเริ่มมาสร้างให้
อ่า
พอเขาสร้างเสร็จเขาชนะก่อน
ชนะคดีความ
ชนะคดีเลย
นี่นะครับจุคนได้เท่าไหร่ครับศาลาหลังนี้
จุได้ เด็กเข้าค่ายค่ายละสองร้อยคนเนี่ย ได้ฝั่งละสองร้อยคนเข้าค่ายสองค่ายได้
เป็นเป็นเป็นเข้าค่ายอบรมเยาวชนหรืออบรมลูกเสือ
อับค่าอบรมเยาวชนอบรมทุกอย่างข้าราชการ
ครับผม
อ่า ถ้าเผื่อว่า สองสามปีก่อนย้อนไปสมัยหลายก่อนนั้นหลายหลายปีก่อนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เพิ่งจะพักตั้งแต่สมัยโควิดเนี่ย
ถึงสองปี
พัก อ่าพักมาก็คือสมัยก่อนนี้เด็กจบม หกจะเข้ามน ต้องมาเข้าค่ายอบรมที่นี่ก่อน
ครับ
จบจากมนจะเข้าบริษัททำงานต้องมาอบรมที่นี่ก่อน ต้องมาเข้าค่ายก่อน
หลวงหลวงพ่อเจ๋งจากขนาดไหนเนี่ย
นะ
หลวงพ่อเจ๋งกับเขาถึงมาเขามาส่งมานี่
ก็พอจะมีชื่อเสียงเรื่องการอบรม
<laughs> ครับผม
ตำรวจเข้าค่ายครูเข้าค่ายเข้าค่ายอบรมเนี่ย พักนี้มันเหงาเพราะว่าตั้งแต่โควิดนี่แหละ
มันเหงา
อ่าเหงาก็ แค่พระจะไปสอนเด็กที่นักเรียนที่วัดที่ที่โรงเรียนยังไม่ได้เลย
ครับผม
โควิดอืม
โควิด
อ่าแล้วก็ในเนี้ยหมายความว่ามีอ่าคีลาพระคีลา
ครับ
ที่ดูแลโยมดูแลพระด้วยกันพระอบรมศีลธรรมตามโรงเรียน
อ่า
มีหมดมีทุกหน้าที่ที่ทำในนี้
ในนี้
ในนี้
นี่
แต่ละองค์แต่ละองค์มีหน้าที่จะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
พระที่บวชที่นี่ต้องทำงาน
ต้องทำงาน
ไม่ใช่เช้าเพลเอนอน
และต้องมีอ่าต้องต้องต้องมีหน้าที่ พรรษาที่หนึ่ง เราจะให้ทุกโยมถ้าเผื่อมาเป็นลูกศิษย์อาตมาทุกคนต้องสมาทานศีลห้าอย่างน้อยหนึ่งข้อหนึ่งข้อ
หนึ่งข้อ
รักษาตลอดชีวิต
ครับ
ถ้าจะดูหมอต้องรักษาศีลอย่างน้อยหนึ่งข้อตลอดชีวิตถึงจะดูหมอให้
ครับ
แล้วก็พระอยู่ที่นี่พรรษาแรก ศีลปรมัตถ์คือศีลห้าหนึ่งข้อต้องได้ตลอดชีวิตต้องไม่ขาด
ครับ ครับ
สองสองพรรษาต้องได้สองข้อห้าพรรษาต้องศีลห้าบริสุทธิ์
ครับถ้าอยู่ที่วัดนี้
รักษาด้วยชีวิต
พระอาจารย์ครับปล่อยปล่อยพระไปเป็นเจ้าวาดวัดอื่นเนี่ยยังไงเนี่ยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าคนมาบิณฑบาตขอพระไปเป็นเจ้าวาดจากวัดนี้ไม่น้อย มีเจ้าคณะอำเภอผู้ช่วยอะไรเยอะแยะไปหมดเล่าให้ฟังนิดนึงครับอาจารย์
ก็คือ มีโยมเขาถามว่าอบรมมาตั้งนานส่งเสียให้ร่ำเรียนอบรมมาตั้งเยอะแยะ ทำไมปล่อยไปเฉยๆทำไมไม่เก็บตัวเอาไว้ทำเอาไว้ใช้งาน
ปล่อยพระ เอาไว้ใช้งานช่วยงานวัด
อ่าอาตมาก็บอกว่าอาตมาเลี้ยงเสือ ไม่ได้เลี้ยงหมาเลี้ยงควาย
ครับ ครับ
อ่าเลี้ยงเสือธรรมดาพอเสือมันเริ่มเริ่มล่าเหยื่อตัวเองได้แล้ว มันไม่อยู่ด้วยหรอก
ครับ
อืมมันก็ไปหาเหยื่อล่าของมัน
ครับ
อ่าคือ เสือตัวหนึ่งอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ไอ้
ครับ
เสือถ้ำหนึ่งอยู่เสือหลายตัวไม่ได้
ต้องเหลืออยู่แค่พอสมควร
อ่าเวลาอาตมาไปอบรม โยมเขาให้ไปอบรมพนักงานของเขาอย่างอย่างคุณธนิตเป็นต้น
ครับผม
อ่าให้อบรมพนักงานเนี่ย อาตมาไปอบรมพนักงานพนักงานสามสี่ร้อยคนเนี่ย อาตมาบอกว่าที่มาเนี่ยไม่ได้อบรมพนักงาน
ครับ
แต่จะมาบอกเหตุพนักงานว่าทำไงถึงจะได้เงินเดือน
ครับ
สูง
ครับ
มีในนี้ใครได้เงินเดือนถึงสองแสนไหมไม่มี
ครับ
อยากได้เงินเดือนเดือนละสองแสนให้คุณนิดคุณธนิตให้เดือนละสองแสนไหม
ครับ
อยาก ง่ายนิดเดียว คุณทำงานให้ได้เดือนละสองแสนหนึ่งหมื่นต่อหนึ่งคน
ครับ
คุณธนิตเขาก็จ่ายให้คุณได้สองแสน
อ่า
เหลือหนึ่งหมื่นให้บริษัท
ครับ
พนักงาน สองร้อยคน คนละหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นให้กับบริษัทต่อหนึ่งเดือนบริษัทอยู่ได้
ครับ
อืมเท่านี้แหละถ้าพนักงานอยากได้เงิน อยากได้เงินเดือนสูงดูตัวเองว่าตัวเองมีความสามารถที่จะสร้าง เงินให้กับบริษัทเดือนละเท่าไหร่
ครับผม
สำหรับ นายจ้าง จะมาบอกกับนายจ้างว่าการเลี้ยงลูกจ้างดูแลลูกจ้างดูให้ได้สาม step
ครับ
ลูกจ้างลูกน้องเรามีอยู่ หนึ่งจำพวกเสือ หนึ่งจำพวกควาย หนึ่งจำพวกหมา นั้น
ครับผม
เราเป็นเจ้าของบริษัทว่า ลูกน้องคนคนไหนเป็นหมาเป็นเสือ เป็นควาย
ครับผม
ถ้าเป็นเสือสังเกตง่ายๆเวลาเราใช้งานไม่ต้องไปบอกเขาอ่ะ
ครับผม
เขาหาเหยื่อเขาทำงานของเขาเองเราไม่ต้องไปจำจี้จำชัยเขา
ครับ ครับ
อ่าถ้าพวกควายก็ต้องหาให้กินให้อิ่มต้องจูงต้องเหนื่อยหน่อย อ่าจำพวกหมาก็หมายความว่า เราเป็นนายจ้างต้องระวังเพราะหมานี่มันเลีย
ครับ ครับ
แล้วมันก็ให้ไปยุวัวกับควาย ไอ้เสือกับควายเสือกับควายทะเลาะกัน
ครับ
อืมมันเลีย เพราะฉะนั้นดูให้ดีแล้วก็กลับมาที่ลูกจ้าง ต่อไปนี้เจ้านายเขาดูแล้วนะว่าใครเป็นเสือใครเป็นควายใครเป็นหมา แต่เราดีกว่าควายดีกว่าเสือดีกว่าหมาตอนที่เราเป็นคนสามารถจะพัฒนาให้เป็นเสือได้เพราะฉะนั้นใครก็ตามแต่ที่ยังเป็นลูกจ้างยังเป็นแค่ควายเป็นแค่หมา
อ่า
พัฒนาตัวเองให้เป็นเสือ
ครับ
หาให้ได้เดือนละสองแสนหนึ่ง
ครับ
ตัวเองเอาไปสองแสนแล้วหนึ่งหมื่นให้กับบริษัท
ครับ
จบการอบรมแค่นี้
<laughs>
อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นกับพระที่เราเลี้ยงก็เหมือนกัน
ครับผม ครับ
เราเลี้ยงเอาไว้คือเสือ
ครับ
เราไม่ได้เลี้ยงหมาเลี้ยงควาย เพราะฉะนั้นพอเขาโตเป็นเสือแล้วก็ต้องปล่อยเขา
ปล่อยให้ไปไปพัฒนาวัดอื่น
ไปพัฒนาวัดอื่น
ไปเป็นใครบ้างครับพระอาจารย์ ไปไปเป็นอะไรที่วัดไหนบ้างครับตัวอย่าง
ไปเป็นเจ้าอาวาสอยู่แถวอุตรดิตถ์ก็มี
ครับ
แถวแพร่ก็มี
ครับ
แล้วก็รอบๆนี้ออกไปเป็น เนี่ย รอบๆวัดเราเนี่ยออกไปนอกตำบลเนี่ยก็มีในอำเภอเนี่ยหลายองค์ออกไปแล้วตอนปัจจุบันเนี่ยเป็นเจ้าคณะตำบลแล้วก็มี
ครับผม เนี่ย
น่ะ
พระอาจารย์ครับ
อย่างนี้เป็นต้น
พระอาจารย์มีลูกหม้อที่จะสืบทอดเจตนารมณ์พระอาจารย์ไหมไว้ถึงว่า ถ้าพระพระอาจารย์ตายแน่นอน วันหนึ่ง
กำลัง
ฝึกลูกหม้อยังไงครับพระอาจารย์นี่ทุกวัดที่ผมจะถามหลวงพ่อนะครับ ว่า พระพัฒนักพัฒนาเนี่ยท่านได้ฝึกลูกหม้อ ที่จะสืบทอดปฏิฐานความตั้งใจของวัดนี้หรือไม่เหรอครับ
อาตมาใช้วิธีการดั้งเดิม เรียกว่าพุทธปรัชญาของพระพุทธเจ้า
ครับยังไงครับพระอาจารย์
พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้บอกว่า มึงต้องเป็นอย่างกู
อ่า ครับ
เธอต้องเป็นอย่างฉัน
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอก แต่พระองค์ทรงดูว่าคนเนี้ยมีความสามารถอะไร
ครับ
สนับสนุนให้เขาเป็นอย่างนั้น
ครับ
เขาชอบที่จะเป็นยังไงเขาแข็งแรงยังไงดูเขาให้ออก
ครับ
แล้วสนับสนุนให้เขายิ่งยิ่งขึ้นในสิ่งที่เขาเป็น
ครับ
เมื่อเขาเข้ามาบริหารหน้าที่มันจะบังคับเขาเองว่าเขาจะบริหารแบบที่เขาเป็น
ครับ
แข็งแรงอย่างที่เขาเป็นสำคัญว่าเราสนับสนุนเขาได้แค่ไหน
อันนี้ฝึกลูกหม้อไว้
ลูกลูกลูกมา อย่าไปบอกว่าต้องเป็นอย่างฉัน
อย่าไปบอก
อย่าไปบอก อาตมาบอกว่าถ้าเราจะโคลนนิ่งลูกศิษย์ของเราออกมาแล้วเหมือนอาจารย์เล็กปากหมาไปสักหมื่นคนสองหมื่นคนคงน่าเอียนน่าดูเลย มันโคลนนิ่งให้ดีจริงๆต้องคือให้เขาเป็นเขา
มีพระ ครับ
และสนับสนุนให้เขาแข็งแรงในความเป็นเขาเพื่อมาทำงาน
ครับ นี่นะครับคือแนวคิดของพระอาจารย์เล็ก
อืม
นี่ พระอาจารย์เกือบตายนะครับครั้งหนึ่งเลยต้องเอาพระมาปล่อยยังไงครับอาจารย์อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบพระมาหน่อยคือเกาะช่วงก่อนตายจะจะตายจะตายเพราะอะไรครับอาจารย์
อืม ขึ้นไปทาสี
นี่นะครับขึ้นไปทาสี คิดว่าเป็นครับพระอาจารย์เล็กคิดว่าเป็นลิงลมเหรอขึ้นไปทาสีเนี่ย
แล้วก็ตก
<laughs> นี่นะครับ
คือหมายความว่าเราเป็นคนทำงานอยู่แล้ว
ขึ้นไปทาสี ครับผม
เราเป็นคนทำงานอยู่แล้วและอาตมา สมัยฆราวาสคือชำนาญที่สุดคือเป็นช่างที่ตกแต่งภายใน
อ่า
เป็นช่างรับเหมาตกแต่งภายในเพราะฉะนั้นทาสีทำเฟอร์นิเจอร์
ครับ ครับ
จึงชำนาญอยู่แล้วแล้วเนี่ยที่เห็นเนี่ย ทำเองหมดนะ
ฝีมือพระหมด
ใช่ ฝีมืออาตมาหมดเนี่ย
ครับ
ที่ทำเนี่ย ทั้งก่อสร้างทั้งทาสี
ครับ ครับ
พอตกลงมาไปนอนโรงพยาบาลได้ข่าวว่ามีคนเข้ามาถามหาแล้วว่าพระอาจารย์
มีสมบัติ
เหลืออะไรมีสมบัติอะไรบ้างได้ข่าวว่ามีพระทองคำ มีพระสมเด็จเยอะ
ครับ ได้ข่าว
อย่างนี้เป็นต้นนะได้ข่าวว่ามีพระทองคำมีพระสมเด็จเยอะ
ไปไอ้ไอ้คำนี้มันไปแว่วเข้าหูพระอาจารย์ยังไงครับ
ก็หมายความว่า
คือพระอาจารย์รู้ได้ไงว่ามีคนมาถามแล้วเฮ้ยพระอาจารย์เล็กจะตายแล้ว
เขาถามเขาถามต่อหน้าเพื่อจะเตรียม
มรณภาพ
ต่อหน้าโยมต่อหน้าอะไรในเนี้ย
แบ่ง ครับ
ต่อหน้าพระที่เนี่ย
ครับ
เพื่อคิดว่าอาตมาตายจะได้ตั้งเจ้าอาวาสใหม่แล้วจะเอาใครมาเป็นเจ้าอาวาสแทนเนี่ย
ครับ
เวลานี้ก็เลยหมายความว่า หาทายาท แล้วก็คิดว่าอันเนี้ยถ้าเผื่อว่ามันเป็นเงินสร้างพระธาตุต่อหรือเป็นเงินเข้าบุญนิธิเอาไว้
ครับ
ไม่ต้องกลัวว่ามันเมื่อว่ามีเงินบริหารไม่ต้องกลัวว่าไม่มีเจ้าอาวาสบริหารต่อ
ครับ อ๋อพระอาจารย์หาเตรียมไว้เพื่อวันที่อาจารย์พระอาจารย์ไม่อยู่
ไม่อยู่ใช่
ครับผม อ่ะ
วันนี้ถ้าเผื่อเรายังมีชีวิตอยู่ เป็นอะไรไปแล้วไม่รีบจัดการอันนี้ก็หมายความว่า ไม่รู้ใครจะคว้าเอาไปไปทำอะไรที่ไหน
คือคือมีสิทธิ์หายแน่นอน
มีสิทธิ์หายแน่นอน
แล้วไม่มีประโยชน์ต่อพุทธศาสนาแน่นอน
ไม่ไม่มีประโยชน์ เขาอาจจะไปทำประโยชน์กับพุทธศาสนาแต่นอกวัดสวนร่มก็ได้
ครับผม
เราอันนี้เราไม่เราเราไม่ว่ากัน
อันนี้การข้างหน้าพระอาจารย์เลยเอาพระชุดนี้ออกมา
อ่า
พระชุดนี้พระอาจารย์ เก๊แท้หรือยังไงครับพระอาจารย์
อ่าอาตมาก็
ในมุมพระอาจารย์แท้แน่นอน
ในมุมของอาตมาเพราะว่าอาตมารู้ที่มาที่ไป
ครับ
นะอาตมาที่มั่นใจว่าแท้แน่นอนแต่เขาจะมั่นใจหรือไม่มั่นใจ มันอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ อย่าใช้ความรู้สึกของเราดีคนเดียว ใช้ความรู้สึกของผู้ชำนาญที่ท่านดูมาแล้วด้วย
ครับ ครับ
อ่าต้องอาศัยอย่างนั้นด้วยให้ท่านรับรอง
ให้อาจารย์สุเทพมาดูอาจารย์สุเทพโพมาน
ให้อ่าอ่าอ่า
คนที่อยู่ในคลิปผมเนี่ยครับเรียกมาดูหมดเลย
อ่า อ่า เรียกมาดูหมด
ครับ
อ่า ให้เขาเขาให้เขารับรองเราอาตมาก็จะได้อุ่นใจได้ว่าเออ ให้ของดีๆเขาไปให้สมกับคุณค่าของเงินที่เขาให้มา
ครับ
แค่นั้นแหละ
คือเขาทำเงินเงินบุญมาตั้งเยอะ พระเอาพระปลอมให้เขาได้
อืมอืม
มันจะพระจะโดนด่า พระจะโดนด่าย้อนหลังกลับมาว่า
อ่าอ่า
พระให้มาแท้ๆ
อ่าอ่า
มันเป็นอย่างนี้เหรอครับพระอาจารย์
อ่าใช่ หมายความว่าใครก็ตามแต่ อันเนี้ยจะจริงหรือปลอมแล้วแต่
ครับ
สมมุติว่าอาตมาให้คุณไตรเทพไป
ครับ
เนี่ย อาตมาได้มรดกมาเลยนะจากคุณยาย
ครับ
คุณเคารพนับถืออาตมาด้วย
ครับ
และเชื่อด้วย ก็เชื่อว่าอันเนี้ยใช่
ของแท้ตามที่เขาเล่นกัน
ของแท้ตามที่เล่นที่เขาเล่นกันหรืออะไรก็ตามแต่
ครับ
อย่างน้อยก็เชื่อว่าใช่แล้วแต่ถ้าพอไปไปดูแล้วไปบอกว่า
ครับ
มีใครเขา
แคลไซต์ไม่มี
อ่า อะไรอย่างเนี้ย
<laughs> ครับผม
ก็ก็ก็เราก็ไม่สบายใจอ่ะ
ครับผม
อืม
นี่นะครับ ปัจจัยที่พระอาจารย์จะเอาได้มาจากให้คนตั้งกฐินพระป่าหลักหมื่นนะครับ
อืม
พระอาจารย์ก็จะมาพัฒนาวัด ตรงนี้มีอะไรต้องพัฒนาบ้างครับอาจารย์
มีพระธาตุกำลังสร้างข้างหลัง
ที่ ครับผม
พระธาตุเนี่ยจะสร้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติ ทีนี้การที่จะสร้างเฉลิมพระเกียรติเนี่ยต้องสร้างให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถึงจะจ้างจะถึงจะรายงานขึ้นไปเบื้องบนได้
คือตอนนี้
ต้องได้ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แต่เราตั้งใจเฉลิมพระเกียรติแล้วแต่ต้องแต่ตอนนี้เราคุยกันได้แต่ทำหนังสือรายงานไม่ได้
ก่อน อ่า อ่า ไม่ได้
ครับเดี๋ยวเราจะไปดูพระธาตุนะครับที่พระอาจารย์ตั้งใจก่อสร้างนะครับ
บอกว่าจะทำไม่ได้
สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ กราบนมัสการครับผม
เจริญพรจ้ะ